นี่น้องส่วนจ๊ะ
อืม
พอดีว่าพี่ต่อเนี่ยอยากจะขอ
อืม อ๋อขอส่วนแต่งงานเหรอคะ
ขอยืมสักสองหมื่น อันนี้ล้อเล่นจริงๆอ่ะอยากจะขอแต่งงานนั่นแหละ
เหรอ อุ้ย
นี่จ้า
อุ้ยแหวนแหวนทองแหวนพลอยหรือแหวนเพชร
แหวนพระ หยอกหยอกหยอก โทษเด้
อ้าวแล้วแหวนอยู่ไหนล่ะคะ
อ้าวเฮ้ยแหวนหายโอ้โห
เอ้า
ไหนวะเนี่ยโอ้ย
อุ้ยไม่ใช่
แต่งกับพี่เก่งดีกว่าจ้า โอ้ยตกใจทำไมเนี่ยถ้าแต่งกับพี่นะได้แหวนทองชัวร์
ไหนละจ้าแหวน
เอานี่ไง พี่ซื้อแหวนทองไว้ใน SWP Shop รับรองได้ทองปลอดภัยชัวร์ เฮ้ยสรุปแต่งงานกับพี่ไหมจ๊ะ
แต่งค่ะ แต่งสิจ้าพี่เก่งได้แหวนทองด้วย
ไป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 
ไปฮันนีมูนกันดีกว่า
ฮันนีมูน
ทองได้แล้วครับ
อุ้ยขอบคุณครับเป็นไงที่รักสวยไหมสวยจ้า โอ้ยทองมาสวยแต่เธอน่ะสก ซื้อทองกับ SWP Shop ปลอดภัยได้ทองชัวร์
ใครๆก็รู้กัน